สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับแม่ดาหรือพี่ดาแม่นปัวนะคะพี่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีมังกรนะคะประจําเดือนตุลาคมนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเรื่องการงานการเงินความรัก สุขภาพร่างกายนะคะก่อนอื่นเลยนะคะพี่ดาแม่นปัวนะคะขอคนละหนึ่งแชร์คะ่ะนะคะใครที่แชร์ให้พี่ดานะคะขอให้รวยรวยรวยแล้วก็รวยรวยรวยนะคะพี่ดาจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะเพื่อที่จะเป็นกําลังใจให้พี่ดาแม่นปัวนะคะอืมนะคะชาวราศีมังกรนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะอันดับหนึ่งคือเรื่องการงานนะคะการงานของชาวราศีมังกร Favorite. ช่วงนี้นะคะโอ้โหให้ระวังเลยนะคะ เพื่อนร่วมง,งานเนี่ยเป็นชนวนสําคัญเลยนะคะที่จะทําให้การงานเราแบบติดติดขัดขัดนะคะแล้วอยู่ดีๆนะคะคนจะบันดานโทสะให้เราหงหงิตใจนะคะแต่ทุกอย่างคุณผ่านพ้นได้เพราะเจ้านายนะคะก็ยังเอ็นดูคุณอยู่นะคะแต่คุณจะจุกจิกใจเรื่องเพื่อนร่วมง,งานนิดหนึ่งนะคะเพราะเพื่อนร่วมง,งานบางบางครั้งนะคะเราสั่งงานไปอาจจะทําไม่ถูกไม่ถูกใจเรามั่งนะคะแต่เราก็เกิดการกดดันมั่งนะคะโดยเฉพาะเรื่อง,องการงานนะคะเรื่องการเงินนะคะ การเงินของคุณช่วงนี้จะมีเรื่องใช้จ่ายเยอะนะคะรายจ่ายรออยู่ข้างหน้าเยอะนะคะแต่สุดท้ายคุณก็ลงตัวนะคะในเรื่องการเงินนะคะสะพัดเข้าสะพัดออกนะคะสําหรับชาวราศีมังกรประจําเดือนตุลาคมนี้นะคะนะคะถ้าจะเสี่ยงโชคนะคะให้เสี่ยงกับคนเป็นลูก,เป,ลกเป็นหลานเรานะคะเล็กๆนี่นะคะถ้าไม่รู้ว่าจะเสี่ยงเลขอะไรก็ให้เขาไปหยิบรตเตรี่ให้นะคะให้ลูกหลานคนในครอบครัวเรานะคะ คนในครอบครัวอาจจะให้โชคให้ลาบเราได้นะคะสําหรับชาวราศีมังกรนะคะเรื่องความรักนะคะความรักของคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าความรักของคุณอาจจะมีเกณฑ์เดินทางนะคะนะ,ะถือว่าความรักของคุณช่วงนี้นะถือว่าโอา้โหโรแมนติกมากนะคะแต่ควรระวังอุบัติเหตุนิดนึงนะคะในการเดินทางเนาะนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะก็ถือว่าทุกอย่าง ก็มีทางออกเสมอนะคะเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะสุขภาพร่างกายของคุณช่วงนี้ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะแล้วก็อาจจะปวดหัวนิดนึงนะคะไข้หวัดหลอดลมอักเสบนะคะสำหรับช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะสิ่งที่พี่ดาจะขอแนะนำนะ,ะให้แก้แก,แก้แก้กรรมหรือเสริม,เสร,มเสริมดวงของคุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะหนึ่งนะคะให้ไปปล่อยปลาไหลนะคะ นะกี่ตัวก็ได้นะคะแล้วก็ตัวคุณเองต้องไปทําสังฆทานยานะคะนะรหรือถวายอัสนะนะคะที่ที่พระลองนั่งนะคะเวลาสวดนะคะอถวายห้าอัน9้าอันอะไรอย่างเงี้ยนะคะถือว่าโอเคเลยนะคะจะเปิดทางแสงสว่างทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแบบติดติดขัดขัดนะคะมันจะผ่านไปได้ดีนะคะสําหรับชาวราศีมังกรน,นะคะ ะคะใคระคะที่กดแชร์ให้พิดาก็ขอให้รวยๆว,วยนะคะแล้วก็ขอให้ประสบความสําเร็จในหน้าที่การงานนะการเงินความรักนะ,ะเจอสิ่งที่ดีๆนะคะพิดาขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ